ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยครับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคมเราไปชมกันเลยเจ้านิชนะพลแนวทางดับสิบบนสุดที่สอง ฝากมาดับหกหนึ่งตัวฝากมาดับหกหนึ่งตัว ก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ หก แล้วครับท่าน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทางต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็ฝากมาแนวทาง บนสองตัว ฝากมา เก้าศูนย์เก้าศูนย์ ฝากมา สองตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้พฤหัส ฝากมา ล่างสองตัว ฝากมาสองฝากมาสองตัวเดียว ฝากมาสองหนึ่งตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับเจ้านี้กลมกินุษ ฝากมาในทางสองตัวล่างศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด สาม ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด แนวทางสองตัวล่างชุดเต็ม ต่อมาเลยเจ้านี้ แนวทางสามตัวบนตรงตด ไม่รวมบืนศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แคปหน้าจอได้นะท่านมีหลายชุดนะ ต่อมาเลยเจ้านี้เป็นแนวทางดับ แต้มมารวมสาม เป็นแนวทางดับแต้มสองตัวล่าง ฝากมาดับแต้มหนึ่ง ฝากมาดับแต้มหนึ่ง อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับแต้มสองแล้วทำไมนี้ก็ฝากมาดับแต้มหนึ่ง ต่อมาเลยคุณ คูณสุดฝากมาคู่ล่างหกแปด หกศูนย์หกสอง ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์สอง สองแปดหกหกศูนย์ศูนย์สองสอง การหกสามศูนย์เก้าสองเจ็ด ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ แนวทางของอนุวัต สิบหน่วยบน สองตัว เป็นแนวทางวิ่งบน ฝากมาเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ ก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาใบนี้ครับสายทหาร วิ่งตัวเดียวใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้วฝากมาวิ่งศูนย์ สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านสิบบน แนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเอ่ยเราไปดูกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาวิ่งเจ็ดตัวเดียววิ่งตัวเดียวเจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย มาต่อการเจ้านี้เลย สุมมอนฮีโร่ ฝากมาแนวทาง หน่วยล่าง ห้าตัวสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด ฝากมาห้าตัวดึงสี่ แล้วก็ฝากมาคู่ ศูนย์สี่ ห้าสี่ เจ้านี้โซยุดับบนล่างถ้าไม่ทันก็เคปหน้าจอได้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดสามสามหกหนึ่งหกสามแปดสาม เก้าสองเก้าเก้าแปดเก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดห้าห้า ดับคู่ล่างแปดเก้าเก้าแปดสองห้าห้าสอง ศูนย์สามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ อีกหนึ่งใบครับดับล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดสองสี่สามสี่เก้าแปดสามแปดเก้าสามสี่สามแปด สามห้าศูนย์เจ็ดสองห้าสองเจ็ดห้าศูนย์ห้าสอง เก้าสี่เก้าแปดหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งสี่แปดเจ็ดแปดเก้า สามสองสามสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดสองหนึ่งสองสาม ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ต่อมาครับเวียงพิงแนวทางดับสิบหน่วยล่างตัวเดียว ฝากมาดับ เจ็ดฝากมาดับเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันมา อย่างเร็วทันใจด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ เดนรอสนอ เดนรอสนอโคนโคราชฝากมาสี่ห้าหกสี่ห้าหก ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ก็เป็นแนวทางของ คนโคราชกายก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ชมต่อกันเลยเจ้านี้ เด่นคู่ต้นโบนกันล่าง ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก แปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เน้นนะเด่นคู่ตดต่อมาเลยเจ้านี้ รัชนกมีโชค ดับบนตัวเดียว ฝากมาดับสาม ฝากมาดับสามตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ สี่ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับสามตัวเดียวก็ ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทาง ต่อมาเลยใบนี้ก็ยังเป็นแนวทางดับล่างของรัชนก ฝากมาดับตัวเดียว ฝากมาดับตัวเดียวฝากมาดับ ดับสาม ฝากมาดับสามตัวเดียวอดีตที่แล้วก็ฝากมาดับเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ สาม ก็ขอบคุณมากเลย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย